วันมาฆบูชา ในปีนี้ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 หรือก็คือวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ผมและครอบครัวไปทำบุญที่วัดป่าสุวรรณไพโรจน์ตั้งแต่เช้า การพาเด็กไปทำบุญที่วัด เป็นการสอนให้เขาได้คุ้นเคยกับกิจกรรมของชาวพุทธ ปิดท้ายช่วงสาย ผมและครอบครัว พาเด็กๆไปให้อาหารปลา ซึ่งน่าจะเป็นกิจกรรมที่เขาชอบที่สุดของวันนี้